และนี่คือความเข้มข้นของสูตรน้ำผึ้งทานาคา ยิ่งแช่ตู้เย็นน้องก็จะมีความเข้มข้นสูงมากค่ะทุกคนดูสิ และก็วิธีใช้เมื่อพี่ๆใช้ในตู้เย็นมันมีความเข้มข้นสูง เราตักออกมาในถ้วยแบบนี้ มีความเข้มข้นแบบสูงมากแบบนี้เลยนะคะทุกคน ให้เราเตรียมโยเกิร์ตรสธรรมชาติมา หลังจากนั้นตักโยเกิร์ตลงไป โยเกิร์ตจะใส่ครึ่งช้อนหรือว่าใส่1ช้อนก็ได้ แล้วเราก็คนให้โยเกิร์ตกับน้องน้ำผึ้งของเราเข้ากัน นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม อันนี้คือความเหนียวของน้ำผึ้งนะ นี่ โยเกิร์ตมันก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเรียบเนียนขึ้น นี่ค่ะ มันก็จะคลายความเหนียว แล้วก็จะทำให้เราพอกง่ายมากยิ่งขึ้น นี่ และนี่ก็คือความเข้มข้นของตัวทานาคาน้ำผึ้งกันทุกคน และวิธีพอกล้างหน้าทำความสะอาดเรียบร้อย ใช้แปรงหรือใช้มือจกก็ได้ ดูสภาพแปรงคือเยินมาก ผ่านการพอกหน้ามายาวนาน แต่เจ๊ไก่ชอบใช้แปรงสูตรทานาคาน้ำผึ้งมันจะเหนียว ก็คือเลยชอบใช้แปรงมากกว่า มันปาดง่ายกว่า จากนั้นก็พอกให้ทั่วใบหน้าของเราเลยแค่นี้ก็พอกทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที สำหรับน้องว่านนางคำนี้ก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นพอกจนกว่าจะหมดได้ ถ้าเกิดว่าตักมาเยอะแบบนี้ค่ะทุกคน และเมื่อทานาคาน้ำผึ้งแห้ง ก็จะมีความเหนียวเหนียวและเซ็ตตัวเกาะที่ใบหน้าของเรา แค่นี้ก็ได้เวลาล้างแล้ว เจ๊ไก่พอกได้ 20 นาทีแล้วนะคะทุกคน วิธีล้างก็คือง่ายนิดเดียว เอาน้ำค่อยๆตบ ให้น้องเปียก หลับตาด้วย หลังจากนั้นใช้มือขัดวนเบาๆ เพื่อเป็นการทำให้สมุนไพรละลายและแตกตัว แล้วก็เป็นการผลัดเซลล์ผิวไปในตัว ก็คือทำเป็นสครับแบบง่ายๆนั่นเอง ได้ทั้ง two ทั้ง three four ไปเลย เมื่อน้องไหลเข้าปากก็จะมีรสชาติหวานๆ เน้นตรงจมูก ใต้คาง ตรงที่มีสิวเสี้ยนเยอะๆ หมุนวนไปเบาๆ ประมาณ 2-3 นาทีก็ได้ นอกจากจะได้ผลัดเซลล์ผิวแล้ว มันก็ยังช่วยทำให้ผิวของเรานั้น เนียนละเอียดมากยิ่งขึ้น รูขุมขนก็จะสะอาด หลังจากนั้นเมื่อเราล้างได้ ก็ใช้สบู่หรือโฟมล้างหน้า ล้างต่อได้เลย และเพราะว่าเราจะได้ไปทาครีมได้ ก็ไปอาบน้ำได้ตามปกติ หอมด้วยไม่ใส่ตาด้วย เลข 3 6ใช้ได้ นี่ แค่นี้ก็ได้หน้าที่สะอาด และเนียนมากๆจ้ะทุกคน